มาตามกันต่อในยกที่3นะครับเกมนี้เปิดกันเต็มตัวแล้วนะครับคู่นี้พยายามจะเบียดเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนหยกมงคลแล้วก็ปล้ำในยอดภูผาพยายามจะใช้ลูกขวางลูกแทงนะครับ มาดูกันโอ้ยโดนจิ้มลำตัวแข้งขวาเข้าไปทำท่าสะดุ้งหรือเปล่านะครับหยกมงคลเครื่องเริ่มติดเริ่มได้ใจแล้วนะครับขวางได้แทงเอายอดภูผาก็พยายามจะอาศัยลูกขยันแล้วครับปล่อยเข่ายิกเหมือนกันครับ
มาถึงจุดนี้นี่ก็ไม่ใช่งานง่ายของหยกมงคลเหมือนกันนะครับเพราะว่ายอดภูผานี่ชกไปชกมาแกเหมือนยืดครับเหมือนยืด ขึ้นตีได้ขวางอยู่ไหมหยกมงคลขวางได้ไหม กรรมการก็ออกแรงเยอะครับคู่นี้แพ้ชนะก็คงจะอยู่ที่วงในมีหมัดด้วยตีมาตีคืนครับยัดไปตีมายัดมาตีคืนอ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่ไม่ได้เลยครับ
โอ้โหนี่ครับ
มาดูกันนะครับออกเดินแล้วนะครับมีหมัดทิ่มเข้าไปด้วยตรงๆโอ้ดูจังหวะการล็อกโอ้โหบิดลูกนี้สวยเลยนะครับเอาละครับเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีไปหมดอีกแล้วครับ
จังหวะทำได้เสียงเชียร์ดังเอาบิดมาบิดมาบิดมาโอ้โหคู่นี้นี่ หายใจแรงกันเยอะทั้งคู่ครับเพราะว่าออกอาวุธกันตั้งแต่ต้นๆเลยครับยกนี้ยก4นะครับภาค2หยกมงคลแดงครับลูกศิษย์ของพี่อึ่งอุบล น้ำเงินยอดภูผาจอมทัพขวางได้ไหมเอาละครับเริ่มมายกมาเสียบไปมีฟันเฉียวไปนิดเดียวครับ
เอาแม่ตอนนี้ยกสี่เครื่องติดแล้วครับเครื่องติดแล้วยอดภูผาโอ้โหมาสตาร์ทเปิดมานี่ทำได้สวยดูครับ โอ้ยแต่โดนไปก่อนโดนก่อนแล้วยังไงมัดไป มาวงในมามัดไล่แขนสู้กันอยู่เขย่า โอ้โหติดมุมแยกก่อนครับ
โอ้ยกนี้ดูว่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นแล้วครับยอดภูผาเอาละครับทีมงานนี้สั่งเดินหมัดขวาทิ่มตรงๆเข้าไปนี่ถือว่าทำได้ดีโอ้ลูกขวางแทงเอาไม่สนแล้วครับหยกมงคลก็มีหมัดมีศอกคอยบวกด้วยแล้วก็ปล้ำไหนตีไม่ถนัดที่กรรมการกฤษดาต้องแยกก่อนนะครับทีมงานก็สั่งเดินต่อยหมัดซับศอกอย่างเดียวเอาละครับเสียงเชียร์นี่ก็หึมอีกแล้วนะครับยุบย่นไม่ได้เหมือนกันนะครับหยกมงคล โอ้โหยกนี้นี่ออกมาขวางออกมาแทงทำได้ดีเลยนะครับยอดภูผา
2 นาที 20 วิครับยอดภูผาต้องเร่งให้สุดเลยนะครับเงิน 500,000 บาทนะครับโดนไม่โดนตีได้ไหมต้องขยันยกขยันเตะขยันต่อยออกเยอะๆไปเลยครับ
โอ้โหเอานี่ครับ500,000 500,000กับอีก2นาทีครับแม่ได้ลุ้นไม่ต้องมองพี่เลี้ยงแล้วดับเครื่องชนไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกำปั้นมาแล้วก็ มา จะพึ่งในไม่ต้องมัดศอกเยอะๆหน่อยมัดศอกขวางเสียบยกโอ้โห
โอ้โหมีทั้งหมัดทั้งศอกแล้วนะครับตอนนี้ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับดูว่าหยกมงคลจะมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ชกในเกมตั้งรับเอาล็อกเอาไว้ก่อนตีตีโอ้โหพยายามจะเร่งขึ้นมาตั้งแต่ต้นยกนะครับแต่ว่าพอเบียดกันไปแล้วนี่ทำท่าจะช้าลงไปอีกแล้วนะครับยอดภูผา
ใบสุดท้าย มุมแดงครับหยกมงคลเกียรติทรงวิทย์มาย้ำชัยไปอีกครั้งแบบสนุกเลยครับ
เรียกว่าสนุกมีเสียวท้ายๆเลยนะครับโอ้โหมาเร่งช้าไปนิดนะครับ